พูดแล้วอย่าหาว่าคุย ร้องแค่ห้าเพลง แต่กลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ นักร้องท่านนี้แฟนเพลงยุคใหม่อาจไม่คุ้นหน้าคุ้นตานัก นี่คือเหตุผลที่อยากให้ฟังไปเรื่อยๆ จนจบคลิปนะครับ อย่างน้อยจะได้รู้จักชื่อหน้าตา เสียง และผลงานของนักร้องท่านนี้ ส่วนแฟนเพลงรุ่นเก่าก็ขอเชิญรับชมรับฟังเพื่อรื้อฟื้นรำลึกทบทวนความหลังกันนะครับนักร้องสาวที่ร้องเพลงเพียงห้าเพลงแล้วเลิกแต่กลายเป็นตำนานนี้ก็คืออรุณีขวัญบัวอดีตนักร้องสาวดาวรุ่งศิษย์ครูสุรพลรุ่นแรกเจ้าของเสียงเพลงเรียมสะอื้นเพลงแก้ที่โด่งดังสร้างชื่อให้เธอเป็นอย่างมากนั่นเอง
ผู้หญิงชื่อเรียมที่ร้องเรียกหามาแล้วไงเล่า
อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติโดยย่อของท่านไว้ดังนี้อรุณีขวัญบัวมีชื่อจริงว่าอรุณขวัญบัวเกิดเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่หมู่สามตำบลบางมดเขตราชบูรณะธนบุรีคุณพ่อชื่อเปล่งแม่ชื่อเหลือบขวัญบัวมีพี่น้องสองคนเป็นคนสุดท้องพ่อแม่มีอาชีพทำสวนส้มเธอเกิดในครอบครัวของชาวสวนส้มบางมดขนาดแท้จบการศึกษาชั้นป สี่ ที่โรงเรียนตันเปาวิทยาทานจบป สี่ แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากต้องช่วยพ่อแม่ทำสวนส้มชีวิตในวัยเด็กของเธอชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจพ่อแม่ก็สนับสนุนให้เธอร้องเพลงแต่สมัยนั้นช่างหาโอกาสยากเหลือเกินมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไปร้องเพลงประกวดเมื่อสมัยเรียนอยู่ชั้นป สี่ ตอนนั้นใช้เพลงของสมยศทัศนพันธ์ในการประกวดเมื่อเริ่มโตเป็นสาวก็เคยไปประกวดร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งที่สถานีวิทยุยานเกราะในรายการของจำรัดวิภาตวัฒน์ตอนนั้นเธอได้เข้าแค่รอบสองหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปประกวดที่ไหนอีกจนกระทั่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสาม ครูสุรพลสมบัติเจริญได้ประกาศรับสมัครนักร้องเธอจึงลองเสี่ยงโชคไปสมัครดูโดยไปสมัครที่ห้างแผ่นเสียงวิรุณหัตถกิจซึ่งตอนนั้นครูสุรพลไปทำงานด้านแผ่นเสียงอยู่และครูสุรพลได้นัดให้ไปทดสอบเสียงในวันต่อมาที่สำนักงานซึ่งอยู่ที่กรมดุริยางค์ทหารอากาศทุ่งมหาเมฆการทดสอบวันนั้นเธอร้องเพลงของวงจันทร์ไพโรจน์ครูสุรพลได้ฟังเสียงอันไพเราะก็รับเข้าวงทันทีพร้อมกับภาวนาชบาไพรมยุรีผู้ระหงและบุญนำชุ่มศรีอยู่กับวงไม่นานครูก็ให้บันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตนั่นก็คือเพลงรักง่ายหน่ายเร็วซึ่งเป็นผลงานการแต่งของครูสำเนียงม่วงทองแต่เพลงนี้ยังไม่ดังมาดังสุดๆในเพลงที่สองคือเพลงเรียมสะอื้นซึ่งเป็นเพลงที่ร้องแก้กับเพลงกลับเถิดเรียมจ๋าของเมืองหมนสมบัติเจริญ
ผู้หญิงชื่อเรียมที่ร้องเรียกหามาแล้วไงเล่า ติดตามเสียงที่บอกข่าวว่าจะมารับเรียมกลับสุพรรณ
ต่อมาครูสุรพลแต่งเพลงที่สามที่สี่และที่ห้าให้ร้องคือเพลงลมหนาว
ลมหนาวบอกโอยช่วยกระหน่ำมา พี่จ๋าพี่จ๋าฉันหนาวเรือโทน
กลับมาเมาอีกแล้วและเพลงจุดใต้ตำตอ อรุณีขวัญบัวร้องเพลงไว้กับครูสุรพลเพียงห้าเพลงเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด หลังจากที่ตั้งท้องลูกคนโตเธอก็ลาออกจากวงครูสุรพลสมบัติเจริญกลับไปอยู่บ้านทำสวนส้มและเตรียมตัวทำหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีให้กับครอบครัวโดยไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนอีกเลยล่าสุดเมื่อวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อรุณีขวัญบัวได้ไปออกรายการสารพันลั่นทุ่งทางช่องไทย พี บี เอส ร่วมกับภาวนาชบาไพรและชูศรีทองแย้มซึ่งเป็นศิษย์ครูสุรพลรุ่นแรกเหมือนกันแฟนเพลงที่คิดถึงก็ไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องเล่าที่เป็นตำนานในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรา Huadee Channel ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ